ว่าไงครับ
เออขออนุญาตหน่อยไปไหนเนาะเนี่ย
อ๋อจะไปฟาร์มหมู
อ๋อเดี๋ยว
จะให้ผมทำอะไร
ลูกตรวจปัสสาวะเนี่ย
เอ้าแจ้งเหตุผมก่อน แจ้งเหตุอันควรเชื่อก่อน
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชิญเชิญ
ไม่ได้พี่จะตรวจประชาชนต้องแจ้งเหตุก่อนดิ
อ๋อตรงนี้จะตรวจยาเสพติดเด้อ
ผมได้ได้เห็นแต่ด่าน ยาเสพติดแต่ไม่เคยได้ยินด่านตรวจ ปัสสาวะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเชิญเชิญเชิญไม่เป็นไร เชิญเลย
ส่งคอลีนใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
เอาเดินทางแล้วครับเดินทางแล้ว
เชิญเดินทาง
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ป๋าเปิดมีเปิดกล้องไว้น่ะ
เดินเดิน
เปิดใช่ไหมมีกล้องนะต้องเปิดด้วยนะ
นี่นี่
จะไปส่งที่ไหนคอลิน
อ๋อนี่ครับใกล้ๆนี่
อ๋อไปเดินทางแล้วครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
เดินทางแล้วครับ
เดี๋ยวไปรถกลับมาไม่เป็นไรครับเชิญ
แก่งคอแก่งคอ โอ้ ตรวจเยี่ยวคือเก่า